ยาภิวินัน สุอเตสโตสัมพุทเทปัญจปัน สัญจจตุวิสติสหัสเกสตสตสหัส นินามามิสิรสาอหังเต ธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลธนมา กาลานุภาเวนะหันตวาสัน อุปัทเวอเนกาอันตราย วิวินาสันตุอเตสโตสัมพุนนโวตระสเตอัตจาตาลิสตหัน วิสติสตสหัสสานินามามิสิลสา เตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรธนมา นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอเส ตโต นะโมอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอตมะธัมมัน ปะตะเตวะเตนินะโมมหาสังฆัน วิวิสุทธิระเทติโนนะโม ปฏิยาราธาตรัตนาตยาสสัง นะโมโอมกาเตปัสสตตวันตยาสปินะโมกาลา วิกาชันตุปัตตวานโมกาลา นสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลา เอนวิธิมิโหมิเต สวา
อนุตตรังอภิสัมโพธิสัมพุทธวา ตัสสะ อาคโต ปะทมังยังเทเส ธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมเทว ภะคะวะเตโต โลเกอัปปฏิปัต ยัง ยะถา คา จา โกอันตา ปฏิปติจะมัช ฌิมา จตุปวาอริยสัจเตสุ วิสุทธังญาณทัส สนัง เอติตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิต นัง โสยากรณปาเท นะ สังคีตังตังพนา มะเส
เอวเม สุตังเอ กังสมยังภะคะวาปาราณติยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเย ตัสสะโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตติทเวเมภิกขเว ปันนาปะปจิเตตนะเสวิตาปโยจายังกาเมสุกามสุขาริกานุโยโค โตธัมโมโค ตุจลิโกอนาริโยอนาถสันติโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโยอนาถสันติโตเอเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมานิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอยเมวะอริโยอัตถังคิโตมังโคไสยติทั สัมมาทิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาติมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโหปนภิกขเวทุกขังอริยสัจ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุก โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปา สาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโย สุโขปิเยหิวิปโยโคโส ยัมปิสังนรปฏิตัมปิทุกขังสังขิต ปัจจุปาทานังคันธาตวน อิทังโขปนภิกขเวทุกขสมุทัยโย ยายังตัณหาโพโนภวิการทิลาคสหคตาตัตระตัตราภินันทิเน ยติทังกามตัณหาภวตัน วิภวตัณหาอิทัง ปนภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจ โยตัสสะเยวตันยะเสสวิลาคนิโรโธจัง ปฏินิสักโกมุติอนาลโยอิทัง ปนภิกขเวทุกขนิโรธคา ปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอา มาโคไสยติทังสัมมาทิฏฐิสัม สังกัปปสัมมาวาจาสัมมา มันโตสัมมาอาชีวสัม โมสัมมาสติสั มมาสมาธิ ทังทุกขังอริยสัจ ติเม ภิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธัม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโล อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจ ปริญญายันติเม ภิกขเวปุ อนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปฏิทังทุกขังอริยสัจ ปริญญาณันติเม ภิกขเวปุ อนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง สมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุ อนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
ทำน้ำยากมาก เราเอามันก็ไม่เอากู เราไม่เอาก็จะเอากู
ควรจะถึงแล้ว
มือดิ
ถวายท่านเลย ถวายท่านส่งได้ ที่หนองคายอ่ะ วันเกิดท่าน ได้มาจาก หลวงอ่ะ
เล็งๆอยู่นะว่าไปไหน
เอานาย
เข้าแล้ว ตามเข้ามา กำลังมา เดี๋ยว ให้รถ คนเยอะเดี๋ยวจะ
ผมรู้ไหมพี่เอาเบื่อไปแล้วอ้าว อะไรไอ้นั่นอะไรแล้วเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นก่อนเอาเข้ามาอีก โอ้ยบอกว่า จะยังไง
บอกให้ไปโน่นเลยบอกให้ไปหาสมเด็จ พาไปดิ
ไม่ได้ผมลูกน้องเขา ว่าหาพ่อแม่ เราน้ำละลาย เป็นเนื้อผง ง่ายไอ้นั่นไอ้ข้าง แบบข้างแบบ2 เม็ดลงข้างเลย
อันนี้อะไร2 เม็ดอย่างเงี้ยข้างเลยนะพ่อนะ
อันนี้นี่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ในนั้น เป็นไม้จาก
ทำไมหลวงพ่อไปทำที่ข้างพุทรา
เนี่ยครับนี่แหละทำจากผสม
เฮ้ยจริงเหรอ
พ่อ เอง
เฮ้ย
แล้วเขาเอง
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ นิดเดียวได้ทั้งถังเลย
เฮ้ย แน่ใจนะ
ครับผม
เขาสืบสานจากหลวงพ่อน้อยเปล่า
ครับ ก็
ก็ไงล่ะก็นึกไม่ออกเลย
ผมนึกชื่ออาจารย์
เฮ้ยนึกให้ออกสิว่าก็อะไรวะ
ปู
เรียนตำราหลวงพ่อน้อยหรือเปล่า
ผมครับเขาแกะ คนที่แกะเนี่ยหลวงคุณเขา
หรือว่าหลวงวัด
แกะกะลาปู
ปู่ศรีปู่ศรี
กลาง
สี
ค่ะ
วัดกลางเฉยๆหรือเปล่า
ปูสี
ลูกศิษย์หลวงพ่อพุธหรือเปล่า
ใช่เขาอยู่ที่
อีกอย่าง
พ่อ ปูสีเป็นคนแกะกะลาให้หลวงพ่อน้อย
เออ
ครับแล้วก็มาเอาลูกเขาผมทันหลวงพ่อ ครับแน่นอนครับ100%นะ ขออภัยหลวงพ่อปู่ศรีแล้วใครวะ
ตะนุย
ตาหนุ่ย
ตะนุย
เอาปู่หนุ่ย
ลูก
ลูกตะนุย
เป็นลูกรุ่นลูกตาหนุ่ย
จำอาจารย์ไม่ค่อยได้
ไม่ใช่เขาตั้งสีอยู่
ทันว่างั้น
เพราะผมเป็นคนไปแกะ แกะลา แกะ เดี๋ยวก็ตามหาอะไรเลย อ้าวได้โอเค โอเค ปวดเข่าแล้ว เจ้านายขออภัยด้วยนะ ตั้งแต่พ่อมานี่ผมก็ดีใจแล้ว พอมาเหยียบวัดสว่างก็โอ้โหเจ้านาย อ้าวแล้ววัดโน้นน่ะ อะไรยกเลิกไปแล้วไม่สอบ เราดีสอบเยอะเนาะ เราดียกเลิก สอบ ยกเลิก พอหนุ่มละครยกเลิกเปล่าสนามสอบ โอ้ย ตำบลมันก็พูดไม่เป็นแล้วก็บ้าอยู่ ไอ้นี่ตำบลตำล่าง ไอ้นี่ตำบลผมมันตำล่าง โอ้โหจะคุณ เอาลงแล้วขัง
อยู่เรียกเสียงดังยังไม่เป็น
ดู
โอ้คุยแล้ว
นี่จันตะ นี่คือแม่ชีคนเรือนวัดสมจงแน่นอน
มันจะขอเขาจะโอนรวยวัดสว่าง
ไม่มีขายอย่างเดียว
เอาพูดอย่างนี้
ไม่มีแจกมีแต่ไปชี้โนรา
วัดสว่างจะยึดทั้งหมดหมดเซเว่นไปแล้ว โอ้โหดิ น้ำต้นไม้ยัง อุ้ย เอาเลย เล่นแล้วผม
แต่ได้เงินได้